ครับตอนนี้อยู่ช่องต้นกล้าคิดนะครับ
ติดตามตุ้งก็ตังดีครับ
ในช่วงป๊าป๊าปุ๊กพาซ่อมเดี๋ยวป๊าป๊าปุ๊กจะมา ซ่อมแอร์นะครับอาการก็พัดลมหมุนช้านะครับ คืออยากจะเรียกช่างนะครับแต่ก็ช่วงนี้ติดโควิดนะครับก็ระวังตัวดีกว่าอะไรซ่อมเองได้ก็ลองศึกษาดูลองซ่อมดูนะครับอย่างนี้เดี๋ยวไปดูอาการกันเลยครับไปกันเลยนี่ไม่หมุนเลยแหละเปิดแอร์แล้ว เนี่ยไม่เอาตะเกียบเขี่ยมัน ถึงจะหมุนได้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ การเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลอง ถอดมาดูแล้วกันครับ ทำไมซ่อมเองแล้วใครจะซ่อมให้เนาะซ่อมเองก็ได้เนาะ ไปซ่อมกันเลย นี่ขัน อย่างนี้ครับ ค่อยๆขันไป เดี๋ยวก็ออก โอเคแล้วนะครับ นี่ ป๊าป๊าคิดว่าน่าจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นแคปพัดลมนะครับ อันนี้ได้เปลี่ยน แคปพัดลมไปแล้วนะครับ หวังว่ามันน่าจะใช้ได้นะถ้าไม่เป็นที่แคปพัดลมก็ ไม่หายก็ พัดลมแล้วครับเรื่องใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมมารอลุ้นกัน เงียบ หมุนไหมเนี่ย ตกใจ เมื่อกี้มันไม่ทำงานตั้งนาน ตกใจหมดเลย เฮ้ยใช้ได้อ่ะ ใช้ได้ครับโอ้โหว้าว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 เย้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  ใช้ได้ครับเป็นไงครับเปลี่ยนแคปพัดลมนะครับอาการเมื่อกี้นะครับพัดลมหมุนช้านะครับเปลี่ยนแคปพัดลมนะครับหายเลยครับหมุนเร็วแล้วครับนี่ นี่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 ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป๊าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย